You know, about fifty, four, five.
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
เออแล้วมาแล้วขึ้นมาก๋วยเตี๋ยว
อ สบายดีเพื่อนๆทุกคน อยากจะมาแนะนำเนาะ คันผู้ใดสนใจ อยากมีคิ้วงามๆ อยากมีคิ้วหมอเฮง ราศีดีๆ พวกเจ้าพี่น้อง แปลงคิ้วให้มันมีราศีเนาะ มงกุฎมงกุฎหน้าเนาะพวกเจ้าเนาะ สนใจติดต่อน้องโกโก้เด้อ โกโก้นี่บริการถึงบ้านถึงเฮือนพวกเจ้าบริการ ราคาก็เป็นกันเองเนาะ เอามาเบิ่งนำกันผลงานเพิ่นเฮ็ด อันคิ้วข่อยนี่พวกเจ้าข่อยสิมาลืมอยู่นี่ย้อนว่า อันนี้บ่แม่นโกโก้ อันเฮ็ดให้เป็นจังซี่ใดคิ้วแผ่นนี้นี่เป็นพญานาคมาหลายปีแล้วย้อนน้องสาวนี่แหละแปลงให้จังค่อย get better เนาะ เอามื้อนี้ก็พากันมาแปลงคิ้วสองสามเสี่ยวนี่นะ เสี่ยวเมมาเบิ่งดู คิ้วอยู่เอามาโซนี่อ่ะสีมื้อนี้แปลงคิ้วให้เม so beautiful เสี่ยวโอเค
Yeah. เขาสิว่าอีนี่หน้าใหญ่เข้ากล้องนะ
Yeah. เนาะใหญ่หยังโอ้ยอย่าสิเว้าตัว.